สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Overdrive Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา อธิบายนะครับว่า จุดต่างๆนะครับในหน้าจอเกมของเราเนี่ยจะมีจุดไหนที่ เราควรรู้นะครับก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะครับ จุดหลักๆก็จะมีอยู่ สี่ห้า จุดนะครับที่จะเป็นพื้นฐานนะครับ ที่ผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับ สมควรที่จะรู้นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวผมแนะนำตัวละครก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพมองนะครับ ผมก็ได้ถูก พัฒนามาจากอาชีพ Acolyte จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ผม Acolyte เนี่ยผมเก็บ Level จนครบ ได้ Job สี่สิบ แล้วนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนอาชีพนะครับ เป็น เป็น Monk นะครับผม จริงๆแล้วหลังจากที่เราสำเร็จ Job เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ สอง อาชีพนะครับ จะเป็น Priest ก็ได้หรือจะเป็น Monk ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกเป็น Monk นะครับผม ส่วนรายละเอียดอาชีพนี้เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะมาอธิบายในคลิปต่อๆไปให้ ฟังกันนะครับผม ก็แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย จุดต่างๆนะครับ ว่าในหน้าจอเราเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนซ้ายมือที่เป็นรูปเรานะครับ จะเป็น status ของเรานะครับ นี่ พอกดด้านบนซ้ายที่เป็นรูปเราเนี่ย เราจะขึ้นมาเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็จะมี เอช พี บอกมี เอส พี นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะครับ ก็ลงมาที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค่า status ความสามารถของเรานะครับ ก็ไล่ลำดับลงมาจากด้านบนนะครับ เอส ที อาร์ นะครับ Strength นะครับ ก็คือพลังการโจมตีนะครับ ยิ่งมีค่ามากยิ่งโจมตีศัตรูแรงนะครับ อาจิ นะครับ ก็คือ เอ จี ไอ นะครับ ก็จะทำโจทำให้เราโจมตีศัตรูได้รวดเร็วนะครับ วิทก็คือความอดทนของร่างกายนะครับ ทำให้เราแข็งแกร่งนะครับ ไอ เอ็น ที นะครับ ก็จะเป็นค่าพลังโจมตีทางด้านเวทมนต์นะครับ ส่วน Dex นะครับ ก็จะ เป็นค่าพลังทำให้เราโจมตีศัตรูโดนนะครับ แล้วก็ลักก็คือการโจมตีติด Critical นะครับผม จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ที่เราจะสามารถอัพ ให้มัน อัพพลังต่างๆเนี่ยให้มันตรงตรงกับสายที่เราเล่นนะครับผม ทุกๆ Level ที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้แต้มนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในจุดจุดนี้นะครับ แต้มก็จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับ ดูนะครับ สามารถใส่แต้มไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า Level เราอัพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ละอาชีพแต่ละนักรบนะครับ ก็จะอัพ status พวกนี้แตกต่างกันไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทำ คลิปรายละเอียดเนี่ยไว้อีกนะครับผม ตอนนี้เราก็รู้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ส่วนอันที่สามต่อมานะครับ ก็จะเป็น อาชีพนะครับที่ผมอัพขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ อันแรกจะเป็น Acolyte ที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็น Monk นะครับ เห็นไหมครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ถ้าเกิดทางด้านซ้ายที่ผมไม่ได้เลือกเนี่ย ก็จะเป็น Priest นะครับ อ่า พอ พอ Monk แล้วเสร็จแล้วอันต่อไปนี่ครับ ก็จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับผม พอเราเก็บ Level ครบเนี่ยตามที่เขากำหนดเนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนได้นะครับ อันนี้ Acolyte นะครับ เห็นไหม จะเป็นตัวต้นนะครับ Novice เสร็จก็เป็น Acolyte นะครับ แล้วก็ผมก็เลือกเป็น Monk แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนนะครับ พอหลังจากเป็นแชมเปี้ยนก็เป็นชูล่านะครับ นี่เรียงไล่ลำดับไปเลยนะครับ พอ Level เราครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Dragon Fist นะครับผม ก็จะเป็น อาชีพที่สุดยอดของสายนี้แล้วนะครับ ก็จะไล่ตามลำดับลงไปนะครับ แต่กว่าจะไปถึงนั่นนี่คงต้องใช้เวลาอีกนานนะครับผม ดู status ทางด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ กดออกมาก็จะมี status ทางด้านซ้าย หน้าจอทางด้านซ้ายโผล่ขึ้นมาให้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ในของเอ่อความสามารถของตัวเราตัวละครเรานะครับ ผมนี่มีค่าคลิ critical damage ต่างๆ พวกนี้นะครับ ของผมก็จะเป็น Monk สายอาจิคลินะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาดูกันนะครับว่าสายนี้นี่มีความสามารถอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ก็คงจะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่านี้เป็นอธิบายเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ จาก status ต่างๆที่ เรา มีอยู่นะครับ อ่าแต่พออยู่ด้านขวานะครับ ก็จะดูมาดูที่ ลงข้างล่างก็จะมี skill นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็น skill ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ ผมนี่ Acolyte นะครับ ก็จะมี skill นะครับ เอาไว้อัพนะครับ เมื่อเวลาเราได้ job ครบหนึ่ง job แล้วอย่างเงี้ยสอง job สาม job เนี่ย เราก็จะมีแต้มมาใส่ สามารถที่จะเอามาใส่เพิ่มใน skill นี้ได้นะครับ เป็นความสามารถ พิเศษของเรานะครับ ก็พวกคาถาพวกความสามารถต่างๆนะครับ การต่อยรุนแรงหรือพลังการโจมตีแบบต่อเนื่องพวกนี้นะครับ จะอยู่ในหน้า skill พวกนี้นะครับผม สามารถมาใส่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ จะมาดูทางด้านบนนะครับ จะเห็นที่เรียงกันอยู่กลมๆนะครับ ขวามือนะครับ จะมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าแล้วก็จะมาดูที่กระเป๋าก่อนนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นพวก item ต่างๆนะครับ พอเปิดกระเป๋าปุ๊บก็จะเจอ item อยู่ขวามือนะครับ ก็ เลื่อนลงมาก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะครับ สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ส่วนด้านด้านซ้ายมือเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นค่า status ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นเวลาเราใส่ชุดนะครับ ผมสามารถใส่ชุดได้ แถบที่ชุดชุดต่างๆที่เราใส่อยู่ก็สามารถเลือกมันก็มาใส่ได้นะครับ พอเรากดตัวสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยก็เราก็จะสามารถเลือกชุด เลือกดาบ เลือกหมวก เลือกอะไรต่างๆมาใส่ในตัวเราได้นะครับ บางทีถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วแล้วเราไม่อยากให้เอ่อเห็นอุปกรณ์นั้น เราก็กดปิดลูกตาตรงนั้นไปนะครับ เราก็ชุดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆตัวนั้นก็จะไม่โชว์ในเวลาที่เราเดินหรือวิ่งไปตามขณะที่เราเล่นเกมนะครับผม พวกแถบด้านบนนี่ก็สามารถก็จะเป็นการแยกแต่ละประเภทของไอเทมนะครับ พวกเสื้อการ์ดเพชรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ พอเลื่อนลงมาที่สองนะครับ จะเป็นพวกเหรียญต่างๆที่เราสะสมไว้นะครับ ก็จะมีช่องย่อยๆอีกสามช่องด้วยกันนะครับ พวกนี้จะเป็นเหรียญสามารถที่จะนำไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ หรือไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้เหรียญมาฟรีทางอีเวนต์อะไรพวกนี้นะครับ ผมสะสมเก็บเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังของเอ่ออุปกรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมรายละเอียดตรงนี้นี่สำคัญเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอธิบายในคลิปต่อต่อไปนะครับ โอเค ต่อไปก็พอหมดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ช่องนี้จะสำคัญมากนะครับ เห็นไหมครับ มีให้เลือกอยู่เยอะมากเลยนะครับ skill ต่างๆ วิธีการถ่ายรูปนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือสมุดสมุดคู่มือผจญภัยนะครับ ผม ตัวนี้สำคัญมากๆครับ จะเป็นอันที่สามแถวบนนะครับ สุดนะครับ พอเปิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นสมุดเล่มหนึ่งนะครับ ที่เก็บรวบรวมค่าประสบการณ์ แล้วก็เก็บของต่างๆนะครับสำหรับเรานะครับ สมุดเล่มนี้สำคัญมากนะครับ จากด้านขวามือนะครับ ก็จะไล่ไปเลยนะครับ จะเรียงลงไปตามด้านจากบนลงล่างนะครับ เป็นบอกค่า status นะครับ ต่อไปก็เนี่ยเห็นไหมครับ เรียงกันไปเลยนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะมากเลยครับ ต่อไปก็เป็น monster ครับ ที่เราถ่ายรูปคู่กันนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ พอเราฆ่าเสร็จถ่ายรูปด้วยเนี่ย มันเราก็จะเห็นรายละเอียดของ monster นะครับ ดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถมีพลังเท่าไหร่ drop ของอะไรบ้างนะครับ พวกนี้ ถ้าเราไม่ถ่ายรูปมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ พวกนี้ก็เป็นอาหารนะครับ นี่ เป็น เอ็น พี เป็น เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ รูปอัลบั้มที่เราเก็บเอาไว้นะครับ เป็นการ์ดที่เราสะสมมีอยู่ในอัลบั้มกี่ดวงกี่อันแล้วนะครับ กี่ใบแล้วนะครับ แล้วก็พอเราใส่การ์ดลงไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าพลังค่า status ต่างๆให้เราด้วยนะครับ แบบถาวรเลยนะครับ พวกรายละเอียดพวกนี้นี่ก็ต้องศึกษาไว้นะครับ เพราะก็สำคัญมากนะครับ นี่มีพวกอุปก-เอ่อ อาวุธต่างๆนะครับ ทรงผมของเล่นที่เราที่เราสามารถมาหาข้อมูลหรือ หรือวิธีการทำ quest ต่างๆ ว่าเราจะได้ของสิ่งนี้มาได้ยังไงนะครับ เราก็จะมาดูในสมุดนี้ได้เลยนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ผมสำหรับสมุดเล่มนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นภารกิจนะ เอ่อ เป็น เป็น map นะครับ ดูนะครับ ด้านขวาบนจะมี map นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมเราตัวเรากดปุ่มจะเดินไปทางไหนเนี่ย กดที่ map ก็ได้นะครับ จะเป็นลูกศรสีเขียวๆนะครับ เราก็จะสามารถเดินไปที่จุดๆที่เรากดนะครับผม จะใช้บ่อยนะครับ map ตัวนี้นะครับ พอ map อันนี้จะเป็น map ของ เอ่อ แผนที่นะครับ พอกดที่ map โลกก็จะเป็นกว้างมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็น เอ่อว่า map ใหญ่ๆเนี่ยมีจุดตรงไหนบ้าง เราอยู่ตรงไหนนะครับ จะเป็นจุดสีฟ้าๆ เป็นลูกศรสีฟ้านั้นคือจุดที่เราอยู่นะครับ ก็จะเป็นด้านของเมืองพอนเทรานะครับ map นี่สำคัญนะครับ เวลาเราจะล่าบอส หรือจะล่า mini boss อะไรอย่างนี้ เราก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ ต่อไปก็เป็นภารกิจนะครับผม นี่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ จะมีทั้งสีแดง สีเขียว สีฟ้านะครับ แต่ละ แต่ละเครื่องหมายแต่ละสีก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่หลักๆเนี่ยผมแนะนำให้ ทำภารกิจสีแดงก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แถบภารกิจจะขึ้นมาข้างๆขวานะครับ เห็นไหมครับ สามารถเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ ถ้าเราต้องการทำภารกิจหรือ quest ตัวไหนนะครับ จิ้มไปที่ตัวนี้นะครับ ก็มันก็จะแนะนำนำทางไปให้เราทำภารกิจนั้นนะครับ สถานที่อะไรมันจะบอกหมดเลยนะครับ ไม่ยากครับทำตามที่ที่มันบอกไว้นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆสำหรับการผู้เล่นเบื้องต้นนะครับ ว่าเราควรจะรู้จักอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะครับ ผมก็ไว้เท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ